ตึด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  ไม่เคยอ่านคอมเมนต์ทันเลยเอาจริงไหม วันนี้ทำอะไร วันนี้ตื่นไปวิ่ง ตอนเช้ามาครับ แล้วก็กลับไปกินข้าว แล้วก็แอบนอนประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ตื่นมาฟิตเนสต่อ นี่เป็นวัน productive day ส่วนเราจะไปอ่านบท เพราะเดี๋ยวต้องออกกองต่ออีก3วันติด คือออกกองไม่เหนื่อยเท่ากับอยู่ทุกซีน คือล่าสุดไปออกกองมาแล้วแบบ ใน breakdown มีทั้งหมด18ซีน แล้วก็คือมีชื่อเราอยู่ในทุกซีน แต่สนุกดี ถือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆแหวกๆ ฝากมูเตเลิฟด้วยนะครับ เดี๋ยวของเรื่องนานี้น่าจะ on ก่อนผมคิดว่านะ ของผมน่าจะ กลางๆคือมันมีหลายเรื่องใช่ไหมของเราน่าจะอยู่ ช่วงกลางๆไม่แน่ใจว่าช่วงไหน เห็นคนพิมพ์มาว่า หนีงานมาส่อง ทุกคนเลย โอ้ไม่ดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ได้หยุดละ ค่อยแอบมาเล่นนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มาไลฟ์ ฮ่าฮ่าพรุ่งนี้ทำงาน ใครมาเจอกันที่ชาบูชิ ฮะวันนี้วันหยุดเหรอ งง เอาวันนี้วันหยุด จริงหรือเปล่า ความจริงคืออะไร อันนี้ก็ตึดตึดตึด ได้เต้นกับน้องๆบัสไหม ไม่ได้เต้นนะครับ เมื่อวาน ก็แต่สนุกดีนะได้เจอน้องๆแบบ ทำงานด้วยกันน่าจะครั้งแรกเลยมั้ง ปกติเจอแบบ ผ่านๆ คือปกติมันจะเจอพีมบ่อยสุดมั้งครับ รอบนี้ได้เจอ น้องไทย น้องภู ขุนพลก็เจอบ่อยใช่ขุนพลกับพีมเจอบ่อย แต่เมื่อวานถือว่า อะไรเนี่ยมีอะไรมา เมื่อวานถือว่า ได้รู้จักน้องพิมพ์มากขึ้นนะครับเมื่อวานสนิทกันมากขึ้นละ คือเมื่อวานตลกมากก็คือ ผมก่อนแต่งหน้าใช่ไหมก็แบบปวดท้องจะไปห้องน้ำแล้วห้องน้ำในห้องแต่งตัวมันคือ มีแค่2ห้องแล้วก็วิ่งไปห้องแรกห้องแรกล็อก ก็เลย เปิดห้องที่2ห้องที่2ไม่ล็อกแต่เปิดประตูไป เจอพิมพ์นั่งทำธุระอยู่ คือแบบภาพมันแบบเหมือนซ้อนอดีตเลยตอนผมอยู่นาดาวผมก็ เคยมีเรื่องราวเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ก็คือลืมล็อกประตูเหมือนกันแล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งไม่ระบุนาม เปิดประตูห้องน้ำมาเหมือนกัน หรือว่ามันเป็น สายเลือดเรา มันเข้มข้นเหลือเกินเลือดชมพูฟ้าเรามันเข้มข้น คือเหตุการณ์ เพิ่งเห็นว่าไอ้ที่พีมพูดบนเวที บอกว่าชะตากรรมบนนั้นที่สวนกุหลาบก็คือ พีมกับผมก็คือเหมือนกันอ๋อเพิ่งเข้าใจว่ามันคือไอ้รถตู้จับเด็กของนาดาว คือชะตากรรมแบบ ใกล้เคียงกับ พีม แต่ว่า character เรา character ตอนนั้นรู้สึกนิสัยคล้ายๆภูมากกว่าของผมนะ แต่ว่าสังคมหล่อหลอมจน มาเป็นผมในทุกวันนี้ <laughs> แต่งงว่าผมห่างกับพีม11ปีเลยเหรอ เกินไปปะ11ปี ใช่เหรอ ไม่น่าถึงนะ 5-6 ปีก็รู้สึกแก่แล้วอะ มีคนพิมพ์มาบอกว่าห่าง9โอ้ลดไปตั้ง2ปีขอบคุณมาก เครียดเลย ไม่เคย รู้สึกแก่เท่านี้มาก่อน แต่หน้าเรายังพอได้ไหมครับ ยังเหมือนดูอยู่วงบัส ถ้าผมไปยืนกับน้องๆวงบัส ผมยังถือว่ากลมกลืนอยู่ไหม หรือดูโตสุด เป็นน้องชายอลัน เพราะว่าอลันก็โตสุดใช่ไหม แต่น้องๆทุกคนน่ารักมากครับเมื่อวานแบบทุกคนดูแบบ มี character ชัดเจน นิสัยดีทุกคน เมื่อวานปวดขามาก ใช่ปวดขามากเหมือนกัน งานน่าจะแบบ 2-3 ชั่วโมงได้ แต่สนุกมาก อุ๊ย ไปละ ได้เวลาละ ขออนุญาตไปฟิตเนสก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ตั้งใจทำงานนะครับ
เธอเป็นใครนะเมื่อเธอหันหน้ามาไม่กี่ทีดวงใจที่เคยริบหรี่กลับมาสว่างไสว แค่ได้สบตาก็อยากจะคว้าเธอมาเก็บไว้